Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น โอซิลแชร์คลิปโชว์เทพเรียกทัวร์ลงปืน เมซุตโอซิล กองกลางที่ถูกลืมของอาร์เซนอล ได้จัดการแชร์คลิปวิดีโอ ช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมของตัวเอง ภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า ในขณะที่เจ้าตัวยังถูกดองเค็มอย่างต่อเนื่อง เพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันไม่ได้ลงเล่นให้ปืนใหญ่เลย ตั้งแต่ที่ทำแอสซิสต์ให้อเลซองเดลากาเซต พังประตูชัยให้กับทีม เอาชนะเวสต์แฮมเมื่อเดือนมีนาคม ด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า ดาวเตะวัย 31 ปี ก็ได้ส่งข้อความไปถึงอดีตเพื่อนร่วมทีม มิเกล อาร์เตต้า เพื่อเตือนว่าตัวเองสามารถเสนอทางเลือกที่เป็นประโยชน์อะไรต่อเกมรุกให้เดอะกันเนอร์ได้บ้าง โอซิลได้ขุดเอาวิดีโอเก่าๆ ที่ถูกทำขึ้นโดยแฟนบอลในเดือนมีนาคม ซึ่งเขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถอันยอดเยี่ยมในเกมกับแมนยู เชลซี และเอเวอร์ตัน เขาได้แชร์คลิปให้แฟนบอลที่ follow ทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขากว่า 25 ล้านคน เหล่าแฟนบอลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างรวดเร็วในโพสต์ของโอซิล โดยมีคอมเมนต์ว่ามีเพียงคนโง่เท่านั้นที่มองไม่เห็นถึงสิ่งที่คุณทำในสนาม เราหนุนหลังคุณมาตลอดคิง อีกข้อความหนึ่งก็เขียนว่าอาร์เซนอลโคตรบ้าที่ไม่ให้เกียรติคุณแบบนี้ ส่วนอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าหากนี่คือจุดจบ ผมอยากจะบอกว่าเราจะคิดถึงคุณ คุณคือนักเตะที่ดีที่สุดในยุคเอมิเรตส์ อีกคนก็ระบุว่าผมขอโทษจริงๆสำหรับทุกอย่างในปัจจุบัน ที่ปฏิบัติต่อคุณเมซุส สำหรับความภักดีทั้งหมดที่คุณแสดงให้เราเห็น สำหรับโอซิลเหลือสัญญากับเดอะกันเนอร์อีกเพียงปีเดียว และหลังจากที่ถูกหันชื่อออกจากทีม ชุดทำศึกยูโรปาลีก อนาคตของเขาที่สโมสรก็ดูที่จะจบลงแล้ว เวนเกอร์เผยเหตุยื่นข้อเสนอแสบซื้อซัวเรสจากหงแดง อาร์แซนเวนเกอร์ ตำนานผู้จัดการทีมอาร์เซนอล เปิดใจถึงเหตุผลที่เลือกยื่นข้อเสนอสุดกวนประสาทให้กับหงแดง เพื่อซื้อหลุยส์ซัวเรสมาร่วมทีม แต่สุดท้ายก็โดนหงแดง ปฏิเสธแบบไม่ใยดี แต่ก็กลายเป็นเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับข้อเสนอดังกล่าวจนถึงทุกวันนี้ อาร์แซน เวนเกอร์กุนซือมากประสบการณ์ อธิบายเหตุผลเกี่ยวกับการที่อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอจำนวน 40 ล้านบวก 1 ปอนด์ ราว 1,520 ล้านบวก 38 บาทให้กับหงส์แดง เพื่อเซ็นสัญญากับหลุยส์ ซัวเรสกองหน้าชาวอุรุกวัยเมื่อปี 2013 ตำนานนายใหญ่เดอะกันเนอร์อยากได้หลุยส์ ซัวเรสมาร่วมทีมอย่างมากในช่วงซัมเมอร์ปี 2013 โดยในเวลานี้เดอะเรดที่มีโรเจอร์ทำหน้าที่กุมบังเหียนเป็นซีซั่นแรก พลาดโอกาสในการได้ตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลถ้วยยุโรป ในเวลานั้นซัวเรสแสดงความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์และอาร์เซนอลหวังที่จะใช้โอกาสที่พวกเขาได้ลงแข่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยั่วใจนักเตะทิ้งหงส์แดง เพื่อมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม โดยพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอที่สุดโด่งดังจำนวน 40 ล้านปอนด์บวก 1 ปอนด์ให้กับหงส์แดง แต่สุดท้ายโดนปฏิเสธอย่างไม่ไยดี เวนเกอร์เปิดใจถึงข้อเสนอสุดอื้อฉาว ผ่านหนังสืออัตชีวประวัติ อาร์แซน เวนเกอร์ My Life in Red and White ว่าในซีซั่น 2013-2014 เขาจับตามองหลุยส์ ซัวเรสมาตลอด เราได้ตกลงกับนักเตะและเอเจนต์ของเขาแล้ว แต่เอเจนต์อ้างว่ามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ระบุว่าต้องได้รับข้อเสนอมากกว่า 40 ล้านปอนด์ หงส์แดงจึงจะปล่อยนักเตะออกไป แต่ต้องขอบคุณความไม่รอบคอบของหงส์แดง ผมได้พบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาไม่มีอยู่จริง เพื่อเช็คว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ เราก็เลยยื่นข้อเสนอจำนวน 40 ล้านปอนด์บวก 1 ปอนด์ นี่อาจจะดูเหมือนไร้สาระ ผมยอมรับเรื่องนี้ แต่หงส์แดงไม่อยากขายลุยส์ ซัวเรส พวกเขาพยายามเก็บเขาเอาไว้ และจากนั้นก็ได้รับข้อเสนอที่ต้องการจากบาร์ซ่า เวนเกอร์ระบุ ทางนี้ซัวเรสตัดสินใจอยู่กับหงส์แดงต่อไป โดยเขาตะบันไปถึง 31 ประตู จากการลงสนาม 33 เกมในซีซั่น 2013-2014 แต่น่าเสียดายที่หงส์แดงพลาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในโค้งสุดท้าย เพราะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าไปอย่างเจ็บปวด ไม่ได้โม้เวนเกอร์โวเคยปัดคุมยักษ์ใหญ่ลาลิก้าถึง 2 ครั้ง อาร์แซน เวนเกอร์ อดีตบอสใหญ่ของสโมสรอาร์เซนอล เปิดเผยว่าเขาเคยปฏิเสธการย้ายไปคุมทีมยักษ์ใหญ่ของลาลิก้าสเปน อย่างเรอัลมาดริดมาแล้วถึง 2 ครั้ง ตามรายงานจาก BBC Sport นายใหญ่เฟรนช์แมนวางมือจากการคุมเดอะกันเนอร์เมื่อปี 2018 และเมื่อถูกถามถึงงานที่เขาเคยปฏิเสธมาแล้ว เจ้าตัวกล่าวว่า แน่นอนว่าต้องเป็นเรอัลมาดริด เพราะคุณไม่รู้หรอกว่ามีคนมากมายที่ปฏิเสธพวกเขาถึง 2 ครั้ง และมันคือการอยู่กับทีมที่ไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะคว้าแชมป์ได้ แต่ผมก็บอกกับตัวเองว่าถ้าผมต้องการความท้าทายในการคุมทีมอาร์เซนอล ผมก็จะอยู่จนวาระสุดท้าย คุณมีผู้จัดการทีมหลายประเภท ผมเป็นกุนซือที่คุมทีมโมนาโกและอาร์เซนอลนานที่สุด ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นตัวผม เวนเกอร์กล่าว ปาเตปากหวานมาปืนเพราะเคิมแผนทำทีมอาร์เตต้า โทมัส ปาเต กองกลางความหวังใหม่ของปืนใหญ่อาร์เซนอล เปิดเผยว่าแผนการสร้างทีมอันน่าตื่นเต้นของมิเกล อาร์เตต้า มีส่วนช่วยให้เขาตัดสินใจย้ายมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม ปาเตย้ายจากทีมตาหมีในราคา 45 ล้านปอนด์ เดินทางมาเปิดตัวที่สนามปืนใหญ่เป็นหนแรกเมื่อวันอังคาร และเตรียมมีลุ้นลงเล่นแมตช์สำคัญพบแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้ในทันที อาร์เตต้ามีความสำคัญอย่างมากสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้ เขาและผู้อำนวยการเทคนิคเอดู บอกกับผมเกี่ยวกับแผนการสร้างทีมของพวกเขา มันน่าตื่นเต้นมาก ดังนั้นผมจึงตกลงยอมรับย้ายมาร่วมทีม ผู้จัดการทีมเห็นผมเล่นมาแล้ว รู้ดีว่าผมสามารถทำอะไรให้กับทีมได้บ้าง ผมคิดว่าเขาดูผมที่เล่นกับทีมตาหมี และต้องการใช้งานผมแบบเดียวกันกับทีมนี้ ผมคิดว่าสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเล่นเรียนรู้ทุกอย่างได้ไวสุดเท่าที่จะทำได้ ผมจะทุ่มเททุกอย่างทำมันให้ดีที่สุดในการซ้อม เพื่อให้เขาเห็นว่าผมพร้อมจะเล่นให้กับเขาแล้ว นี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ผมต้องการประสบการณ์จากความท้าทายใหม่ๆ ผมพร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อช่วยสโมสรให้กลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น